สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังวันนี้ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมครับแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้จะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี้พิเศษเหมือนเช่นเคยผมจะมาวิเคราะห์บอลตัวน่าทำเงินของเราวันนี้ผมหยิบมาห้าคู่เริ่มที่คู่แรกครับคู่ระหว่าง เอฟเวอร์ตันเจอกับอาร์เซนอลคู่นี้สถิติเจอกันห้านัดหลังสุดใครจะไปเชื่อครับเป็นเอเวอร์ตันที่ทำได้ดีกว่าห้าเกมพวกเขาชนะไปสามแพ้สองส่วนสถิติห้านัดหลังสุดของเอเวอร์ตันต้องบอกว่าแย่แบบแย่แบบต่ำเตี้ยเลียดินห้านัดหลังสุดของพวกเขาแพ้ไปถึงสี่เกมเสมอได้แค่หนึ่งเกมต่างกับขุนพลไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลพวกเขาห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเรามาดูราคาต่อรองของคู่นี้กันบ้างคู่นี้ราคาเปิดออกมาอาร์เซนอลครับต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ราคาจ่ายหนึ่งคูณสองถ้าเอเวอร์ตันชนะจ่ายอยู่ เจ็ดจุดสองแปด ถ้าอาร์เซนอลชนะจ่ายอยู่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดหกศูนย์ ราคาสกอร์ที่คาดสำหรับคู่นี้กันบ้างถ้าอาร์เซนอลชนะ หนึ่งศูนย์ จ่ายอยู่ หกจุดหนึ่ง ถ้าชนะ สองศูนย์ ครับจ่ายอยู่ ห้าจุดเจ็ด ชนะ สามศูนย์ จ่ายอยู่ แปดจุดสี่ ถ้าชนะแค่ สองหนึ่ง จ่ายอยู่ แปดจุดหนึ่ง ถ้าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง จ่ายอยู่ แปดจุดสาม คู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยด้วยฟอร์มการเล่นล่าสุดของเอเวอร์ตันและผลงานปีนี้ของอาร์เซนอลต้องบอกได้คำเดียวว่ายังไงก็อยู่ฝั่งอาร์เซนอลดีกว่าถึงเอเวอร์ตันครับล่าสุดพวกเขาจะแต่งตั้งกุนซือคนใหม่อย่างชอนไดแต่ด้วยสถิติเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้มีเกมที่ดีเลยห้านัดหลังสุดของพวกเขาแพ้ไปถึงสี่เกมหรือแม้กระทั่งฟอร์มการเล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของพวกเขาก็แพ้ถึงขั้นสี่เกมเห็นได้ชัดว่าเอเวอร์ตันฟอร์มกู่ไม่กลับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลพวกเขากำลังติดลมบนครับผลงานห้านัดหลังสุดหรือแม้กระทั่งผลงานนอกบ้านพวกเขาชนะมาถึงสี่เกมจากห้านัดหลังสุดเห็นได้ชัดครับว่าไม่ว่าต่อราคาไหนผมว่าคู่เนี้ยเชียร์ได้เลยอาร์เซนอลไม่น่ามีพลิกโผต่อให้ราคาจะสูงแค่ไหนหรือแม้กระทั่งออกมาแค่เนี้ยผมว่า หนึ่งจุดสองห้า มันเป็นราคาที่เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าว่ายังไงอาร์เซนอลมีแน่ๆหนึ่งลูกมีเม็ดสองไหมลุ้นเอาซึ่งเกมบุกตอนนี้ของอาร์เซนอลไม่มีอะไรต้านทานได้แน่นอนดังนั้นคู่นี้ผมขอชี้เป้าและชี้การลงทุนไปที่ต่ออาร์เซนอลที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ยังไงก็เข้าวินเต็มประตูแน่นอนไปที่คู่ที่สองครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับคริสตัลพาเลซคู่นี้สถิติห้านัดหลังสุดที่เจอกันเป็นแมนยูที่ทำได้ดีกว่านิดหน่อยพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมผลงานห้านัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซห้านัดหลังสุดพวกเขาเสมอสองแพ้สามเรามาดู ราคาที่เปิดกันบ้าง ราคาที่เปิดออกมา เปิดออกมาที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ หนึ่งจุดสองห้า สูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ราคา หนึ่งคูณสอง ครับ ถ้าแมนยูชนะจ่ายอยู่ หนึ่งจุดสามแปด ถ้าคริสตัลพาเลซชนะจ่ายอยู่ แปดจุดศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ สี่จุดหกสอง เรามาดูสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกันบ้าง ถ้าแมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ จ่ายอยู่ ห้าจุดแปด ถ้าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ จ่ายอยู่ แปดจุดสาม ถ้าแมนยูชนะ สองศูนย์ จ่ายอยู่ ห้าจุดสี่ ถ้าแมนยูชนะ สองหนึ่ง จ่ายอยู่ แปดจุดสาม ถ้าแมนยูชนะ สามศูนย์ จ่ายอยู่ แปดจุดห้า คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ถ้าวัดตามหน้าเสือยังไงแมนเชสเตอร์ก็ดูดีกว่าชัดเจน ถึงสถิติ ห้า เกมหลังสุดที่พวกเขาเจอกันเนี่ย แมนยูจะไม่ได้ไม่ได้ขี่มากครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เนี่ย แต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นของแมนยูตอนเนี้ยที่มันมันขึ้นหม้อจริงๆ ใครก็เอาไม่อยู่นอกจากทีมใหญ่ ไหนจะผลงานเกมในบ้าน ห้า นัดหลังสุดของพวกเขา พวกเขาชนะรวดทั้ง ห้า นัดนะครับ ส่วนทางด้านของฝั่งผู้มาเยือนคริสตัลพาเลซ ห้า นัดหลังสุดในฐานะเป็นเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยก็ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สาม เกม โอเคครับ คู่เนี้ยถ้าพูดกันตามตรง แมนยูชนะจริง แต่ถ้ามีราคาต่อรองมาเนี่ย ผมว่าแฟนบอลแมนยูหรือแฟนสายลงทุนเนี่ยกับแมนยูเนี่ยน่าจะมีใจตุ้มๆต่อมๆกันบ้าง แมตช์ที่แล้วเนี่ยที่เจอกันนะครับ แมนยูต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า พวกเขาจะชนะอยู่แล้ว แต่ว่าโดนท้ายเกมทำให้เสมอกัน จะเห็นได้ชัดครับว่าคู่เนี่ยมันออกสกอร์ต่ำ ผมเชื่อลึกๆว่ายิงกันไม่ขาดแน่นอน แต่ถ้าให้เลือกเนี่ย ผมว่าบอลมันมาทรงอย่างเงี้ย ผมว่าอย่าไปต้านแมนยูเลยครับ โดยเฉพาะการยิ่งเล่นในบ้านเนี่ย แมนยูเล่นในบ้านดีจริงๆ ดังนั้นเนี่ยด้วยอาการที่ออกรักพี่เสียดายน้องอย่างเงี้ย ถ้าถามผมนะ ใจผม ให้เล่นไปที่ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ดีกว่า บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นครับสำหรับคู่นี้ ผมให้แนวทางที่ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ลุ้นให้แมนยูชนะแต่ยิงไม่เยอะพอ เราก็จะวินกัน คู่ที่สาม ผมขอหยิบคู่วูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับลิเวอร์พูล สถิติเจอกัน ห้า นัดหลังสุด วูล์ฟแฮมป์ตันพวกเขาไม่เคยชนะลิเวอร์พูลเลย ทำได้มากสุดคือเสมอ หนึ่ง และที่เหลือคือแพ้รวดทั้ง สี่ เกม ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของวูล์ฟแฮมป์ตัน พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับ ผลงานไม่ได้แตกต่างกันเลย ห้า นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง คู่นี้ราคาเปิดออกมาที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำอยู่ สองจุดเจ็ดห้า ราคา หนึ่งคูณสอง ถ้าวูล์ฟแฮมป์ตันชนะจ่ายอยู่ สามจุดเจ็ดสอง ถ้าลิเวอร์พูลชนะครับจ่ายอยู่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก เรามาดูสกอร์ที่คาดว่าจะออกกันมาบ้าง ถ้าลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ จ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด ถ้าชนะ สองศูนย์ ครับจ่ายอยู่ แปดจุดเก้า ถ้าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง จ่ายอยู่ หกจุดหก ถ้าลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง จ่ายอยู่ เจ็ดจุด สี่ วันนี้จะเห็นได้ชัดครับว่าเป็นเกมผีเน่ากับโลงผุดีๆเกมหนึ่งผลงานทั้งสองทีมแย่แย่แบบแย่มากๆผมต้องใช้คำนี้ได้เลยทีมหนึ่งทีมหนึ่งครับอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันการเล่นในบ้านของพวกเขาก็ห้านัดหลังสุดโอเคชนะสองแพ้สามแต่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเจอทีมใหญ่โดนตลอดส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลห้าเกมหลังสุดในฐานะการเล่นเป็นทีมเยือนพวกเขาชนะสองแล้วก็แพ้ถึงสามจะเห็นได้ชัดครับว่าสองทีมเนี้ยมาเจอกันในสภาพที่ไม่ดีทั้งคู่แต่ด้วยราคาที่โอเคลิเวอร์พูลออกมาอยู่ต่อแค่ชนะเนี่ยครึ่งลูกเนี่ยผมมองว่ามันมันน่าลุ้นนะที่จะเล่นลิเวอร์พูลแต่ก็แอบเสียดายวูล์ฟแฮมป์ตันครับเพราะถ้าเราไปดูสถิติอะไรหลายอย่างเนี่ยเกมเนี้ยมันก็น่าเล่นวูล์ฟแฮมป์ตันเหมือนกันต่างฝ่ายต่างมีสิ่งที่ผมใช้คำนี้เลยนะไม่ดีทั้งสองทีมไม่ดีเลยทั้งสองทีมดังนั้นเนี่ยผมให้หยิบเชียร์และเลือกเล่นคู่นี้นะครับไปที่ราคาสูงต่ำดีกว่าคู่นี้ผมมองว่าไม่น่ามียิงกันเยอะวูล์ฟแฮมป์ตันก็ไม่ได้มีเกมบุกที่ดีส่วนลิเวอร์พูลเห็นได้ชัดครับว่าพวกเขาฟอร์มแย่มากแย่แบบต่ำเตี้ยเลียดินเกมรุกของพวกเขาก็ไม่ได้ไฉไลเหมือนเมื่อก่อนดังนั้นเกมนี้ผมให้เชียร์และเลือกชี้ชี้เป้าแนวทางการลงทุนครับให้เลือกที่คู่นี้ราคาต่ำ สองจุดเจ็ดห้า มีกระโดดเฮแน่นอน ไปที่คู่ที่สี่คู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสถิติเจอกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเป็นนิวคาสเซิลที่ทำได้ดีกว่านิดหน่อยครับพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งสถิติห้านัดหลังสุดของนิวคาสเซิลพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนทางด้านของทอฟฟี่สีน้ำเงินอย่างเอเวอร์ตันห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเรามาดูราคาที่เปิดกันมาบ้างคู่นี้นิวคาสเซิลครับต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า ราคาหนึ่งคูณสองอยู่ที่ถ้านิวคาสเซิลชนะจ่ายอยู่ หนึ่งจุดหกสอง ถ้าเวสต์แฮมชนะจ่ายอยู่ ห้าจุดห้าสอง ถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ สามจุดแปดหนึ่ง สกอร์ที่คาดสำหรับคู่นี้ถ้าเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ จ่ายอยู่ แปดจุดแปด ถ้านิวคาสเซิลชนะ หนึ่งศูนย์ จ่ายอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถ้าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง จ่ายอยู่ หกจุดเจ็ด ถ้านิวคาสเซิลชนะ สองศูนย์ จ่ายอยู่ หกจุดสอง ถ้าชนะ สองหนึ่ง จ่ายอยู่ แปดจุดสอง คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ราคาเปิดออกมาได้น่าสนใจมากโดยสถิติของทั้งสองทีมหรือแม้กระทั่งสถิติของเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลที่ห้านัดหลังสุดพวกเขาลงเล่นในบ้านชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนทางด้านของผู้มาเยือนเมื่อลงเล่นเป็นเกมเยือนห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองทำไมผมถึงบอกว่าคู่นี้เปิดราคาได้น่าสนใจมากเพราะแค่นิวคาสเซิล win เนี่ยมันมันก็ชนะแล้วแล้วด้วยเงื่อนไขเนี่ยผมมองว่า ด้วยสถิติเนี่ยมันนิวคาสเซิล win ได้ครับด้วยแค่ลูกเดียวแต่ทำไมราคาถึงออกมาอย่างนี้ราคาออกมาเพื่อล่อให้เราตายใจหรือว่ามันมันคือมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นมันเห็นได้ชัดว่ามันอาจจะเป็นราคาที่น่าลงทุนและถ้าคุณจิ้มยังไงก็ได้ตังค์หรือเปล่าแต่ถ้าถามผมราคาออกมาแค่เนี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า จิ้มนิวคาสเซิลแล้วได้ตังค์เนี่ยผมมองว่าอย่าอย่าขัดใจแม่เลยดีกว่านะครับให้เชียร์นิวคาสเซิลดีกว่าราคาแค่นี้สถิติบ่งบอกชัดเจนถึงแม้จะเวสต์แฮมจะมีหือมีอือบ้างแต่ด้วยฟอร์มการเล่นตอนนี้สถิติตอนนี้เวสต์แฮมไม่ได้อยู่ในสายตานิวคาสเซิลแล้วพวกเขามองอย่างเดียวว่าจะชนะเท่าไหร่และยิ่งด้วยแค่ rate มาชนะเนี่ยผมมองว่าให้ใส่เต็มเต็มเต็มแบบเต็มคาราเบลได้เลยสำหรับนิวคาสเซิลดังนั้นครับแนวทางคู่นี้ระหว่างนิวคาสเซิลกับเวสต์แฮมผมให้เชียร์ที่ต่อนิวคาสเซิลราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า มีรับทรัพย์แน่นอน คู่สุดท้ายที่เราจะหยิบมาวิเคราะห์บอลกันผมขอหยิบบอลอิตาลีระหว่างซัสซูโอโลเจอกับแอตตาลันตาคู่นี้สถิติเจอกันห้านัดหลังสุดซัสซูโอโลพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาแพ้สามเสมอหนึ่งชนะได้แค่หนึ่งเกมส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างแอตตาลันตาห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งคู่นี้ราคาเปิดออกมาที่แอตตาลันตาต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า ราคาสูงต่ำอยู่ที่สามลูกราคาหนึ่งคูณสองถ้าซัสโซโรชนะจ่ายอยู่ สามจุดหกสี่ ถ้าแอตตาลันตาชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ สามจุดหกสาม สกอร์ที่คาดสำหรับเกมนี้ถ้าแอตตาลันตาชนะ หนึ่งศูนย์ จ่ายอยู่ เก้าจุดหก ถ้าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง จ่ายอยู่ เจ็ด ถ้าแอตตาลันตาชนะ สองหนึ่ง จ่ายอยู่ เจ็ดจุดสี่ คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่เราดูราคาแล้วถ้าถามผมราคาสกอร์ที่คาดมันมันค่อนข้างแปลกๆเพราะแต่ละแต่ละสกอร์ที่จ่ายออกมาเนี่ยมันมันจ่ายเยอะมากครับเยอะจนผิดปกติซึ่งถ้ามันเยอะผิดปกติอย่างเงี้ยผมมองว่า choice เนี่ยน่าจะเปิดมายังไงแอตตาลันตาก็น่าจะชนะโอเคถึงสกอร์ที่คาดเนี่ยมันจ่ายน้อยสุดเนี่ยมันจ่ายอยู่ที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าแอตแลนตาชนะอ่ะครับไม่ว่าจะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง หรือ สองศูนย์ เนี่ยมันเป็น rate ราคาที่จ่ายเยอะกว่าผิดปกติผมมองคำนี้นะมันเยอะกว่าผิดปกติซึ่งผมมองว่ามันอาจจะมีการสับขาหลอกแต่ด้วยฟอร์มตอนเนี้ยโอเคซัสซูโอโลนัดล่าสุดพวกเขาชนะเอซีมิลานมาก็จริงแต่กลับกันเนี่ยแอตแลนตาพวกเขาฟอร์มดีมาตลอดโอเคมีนัดล่าสุดที่เพิ่งแพ้อินเตอร์มิลานไปในบอลถ้วยแต่ในบอลลีกพวกเขามาตรฐานดีมากๆดังนั้นเนี่ยคู่เนี้ยด้วย rate ราคามันเปิดมาแค่เนี่ยผมว่าวัดใจไปได้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากต่ออตาลันตาที่ราคา ศู ศูนย์จุดห้า อาจจะเยี่ยวเหนียวหน่อยแต่ผมเชื่อว่าอตาลันต้าเก็บชัยได้แน่นอนก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนฟังอยู่แล้วอยากได้แนวทาง วี ไอ พี ที่ไม่ได้มีในโลกโซเชียลหรือที่ไหนหรือแม้กระทั่งอยากได้บอลสดบอลเต็งคู่อื่นหรือแม้กระทั่งสเต็ปสามสเต็ปสี่หรือแม้กระทั่งบอล วี ไอ พี ที่ผมบอกเฉพาะในกลุ่มเนี่ยอย่าลืมแอดไลน์ครับได้ที่ แอท บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ